วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ผมขอนำเสนอ รูปหล่อ หลวงปู่สวง ที่ประดิษฐานณวัดพนมชัยรังสี เป็นรูปหล่อ ตั้งแต่สมัย เมื่อ หลวงปู่สวงท่านได้มรณภาพลงไปแล้ว
อ๋อนะ
ท่านมาปฏิบัติธรรมอยู่ถ้ำที่นี่ ซึ่งไม่มีใครรู้ และมีแหล่งน้ำที่สลับซับซ้อน เป็นถ้ำที่ท่านมาปฏิบัติธรรม อยู่นานที่สุด แต่ไม่มีใครรู้ และมีรูปหล่อของท่านประดิษฐานณที่แห่งนี้ ณวัดแห่งนี้ มีนามว่า หลวงหลวงตาสวง
อืม
ซึ่งเป็นรูปหล่อที่เก่าแก่ ที่ประดิษฐานไว้อยู่ที่วัด แต่ไม่มีใครรู้ใครเห็น
ไม่มีใครเห็นด้วย
แต่ความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุด บางครั้งก็ได้นิมิตฝัน บางครั้ง ก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต ขอให้ ท่านประชาชนที่สนใจ อยากมากราบไหว้ ขอเชิญได้ที่ วัดป่าพนมชัยรังสี หาก ท่านผู้ใดมีจิตศรัทธา จะร่วม อนุโมทนาบุญ ถวายปัจจัยเพื่อ ช่วยกันก่อสร้าง วัดนี้ให้มีความเจริญรุ่งเรือง ขอเชิญติดต่อได้ที่ อาจารย์ชัย เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า สี่ ได้ทุกเวลาครับ
ถ่ายเอาไฟ เอาไฟ เอาไฟกำลังเผาด้วย